ครับผมสำหรับวันแรกที่เปิดตัวมาก็กระแสตอบรับดีมากครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่พี่ๆสื่อมวลชนครับ แล้วก็พี่ๆแฟนคลับมาให้กำลังใจพวกเราเยอะขนาดนี้ครับผม ใช่ จริง ๆ แล้วเท่าที่เราไปออกงานร้องเพลงเนาะก็พี่แฟนคลับทุกคนร้องเพลงของทุกคนได้หมดเลย ตั้งแต่แรกแล้วครับ ตั้งแต่คือแบบขนาด MV ยังไม่ออกมาเลยเขาร้องกันได้หมดแล้วอ่ะ ครับผม
ก็ทุกอย่างจริงๆ แล้วเป็นสิ่งใหม่ๆ หมดเลยที่พวกเราจะต้องเจอค่ะ ทั้งเรื่องแบบว่าทำงานด้วยเนาะแล้วก็แบบเวลาไปออกอีเวนต์หรือว่าเวลาจะไปทำนู่นทำนี่ก็คือทุกอย่างมันจะใหม่หมดเลย แต่ว่าพวกเราก็ตั้งใจทำเนาะแล้วก็ตื่นเต้นตลอดเวลามากๆเลย เป็นไงบ้าง
ครับ feedback ครับก็ดีดีมากๆครับ คือ ทุกคนเหมือนกับว่าช่วยดันดันเราให้ขึ้นไปให้ได้ครับแบบว่า
และที่สำคัญนะครับก็คือเราก็จะติดตามคลื่นวิทยุต่างๆ ด้วยตามต่างจังหวัดตามคลื่นเพลงต่างๆเนี่ยครับผม
ครับผมต้องขอบคุณพวก
พี่ๆแฟนคลับ
พี่ๆแฟนคลับ แล้วก็
ใช่
วิทยุ
ครับผม
สถานี
สถานีวิทยุครับ
ก็ตอนนี้คือตอนนี้ปล่อยทุกเพลงแล้วครับ สามารถชมได้ทาง YouTube แล้วครับ คือถ้าใครชอบเพลงไหนก็หรือว่าเพลงไหนที่อยู่ในอัลบั้มเนี่ยก็สามารถเข้าไป search ใน YouTube แล้วก็พิมพ์ชื่อนั้นตามก็จะได้ชม MV ครบทุกคนครับผม
เป็น channel ของสหภาพดนตรีเนาะ
ใช่ และส่วนเพลงต่างๆ ที่ยังไม่ได้ปล่อยออกจากทาง YouTube นะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ www.truemusic.com ครับผมก็จะมีทั้งเพลงแล้วก็จะเป็นทั้งตัว MV ด้วยอยู่ในนั้นครับผม ใช่ครับ ก็จะมีทั้ง
แต่ละแนวเนาะมีทุกแนว
ใช่จะมีทุกแนวทั้งดราม่าทั้ง
สนุก
ปาร์ตี้นู่นนี่นั่นมีหมดครับ
มีทุกอย่างครับ
ของใคร
อะไร
เท่าที่ดูนะคะ รู้สึกจะเป็นของพี่เทมค่ะ มีแบบว่าตกน้องตกน้ำ
มีสาวๆเยอะที่สุดเลย
เป็น MV ที่ใช้คนแสดงเยอะมาก
ใช้นักแสดงเปลืองมาก
ทุกคนเนี่ยคนอื่นจะแบบเอ้ยคนสองคนพี่เทมประมาณ8นะคะผู้หญิงหมดเลย
ผู้หญิงหมดเลยด้วย
ความยุติธรรมไม่มีนะคะให้พี่เทมหมด
มีทั้งแบบเป็นเพลงแล้วก็มีเต้นด้วยเนาะ
ใช่ทั้งเพลงก็ถ้าของพูดถึงว่าน่าสนใจก็นี่ค่ะพี่เทม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ละคนก็ต่างคนต่างจะมีอย่างละคนก็จะไปเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แล้วแต่บางคนจะแยกย้ายไปทำอะไรมากกว่า
ให้มุกให้มุก
ใช่
ก็มีน้องมุกนะคะ
ใช่น้องมุก
น้องมุกฝากผลงาน
มุกฝากผลงาน
ฝากผลงานละครนางกลางไฟค่ะ ทั้งช่อง 210 นะคะ ค่ะ แล้วก็มีพี่นันกับพี่หงโยก
ค่ะก็นันหงนะคะก็มีละคร
ค่ะ
ซีรีส์นะคะ
เป็นซีรีส์ค่ะเรื่องแสนดีนะคะ
ใช่
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีเก้า
ดูมา
น้องก้าวฮอร์โมนนะคะ
เต๋า A8 ด้วย
ใช่ค่ะ
พี่ไอซ์ F9
ค่ะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับคนในพนักงานออฟฟิศแบบว่าเกี่ยวกับบริษัททำโฆษณาค่ะ ก็จะมีเขาเรียกอะไรตลกร้ายแฝงอยู่ในนั้น แล้วก็น่าสนใจเพราะว่าใช่เป็นข้อคิด แล้วก็ถือได้ว่าเป็นบทบาทใหม่ของพวกเราสองคนก็ตั้งใจทำเต็มที่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับพี่เทม
อ๋อ
ครับผมสำหรับพวกเรานะครับก็ขอฝากอัลบั้มรักและขอบคุณด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยกับผลงานแรกของพวกเราพวกเราก็ตั้งใจมากๆเลยที่จะทำผลงานตรงนี้ออกมา แล้วเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนคลับด้วย แล้วก็เป็นซิงเกิลแรกของพวกเราทุกคนด้วยไงก็ขอฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
ผม
ครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.truemusic.com ครับผมหรือว่าจะยกหูโทรศัพท์ระดับใช่ iTunes Store แล้วก็กดดอกจัน 222 ครับสำหรับคนที่ใช้ True ครับผมก็สามารถโหลดเพลงรอสายก็ได้ Calling Melody แล้วก็เสียงเรียกเข้าได้ด้วยครับผมสำหรับจริงๆ ตัว Limited ครับวันนี้ก็เป็นวันเดียวด้วยที่แบบว่ามามีปลอกหมอนมี photobook ครับ ส่วนสำหรับอัลบั้มต่างๆ ก็จะเป็นขายตาม B2S ก็ที่ต่างๆครับผมก็จะมีไม่ใช่ Limited ละ ก็จะเป็นแค่ที่นี่ที่เดียว
อันนี้เป็น limited
ใช่